นมัสเตครับ สวัสดีในภาษาฮินดีครับนมัสเตครับ
สวัสดีค่ะ
นมัสเตค่ะอาจารย์
นมัสเตครับวันนี้ต้องทักกันเป็นภาษาฮินดีหน่อย เพราะว่าเราจะเล่าเรื่องที่น่า Amazing
ค่ะ
ของอินเดียก็อยู่ในกลุ่มอาเซียนบวกหกของเรานี่เองนะครับ มีหลายเรื่องที่น่า Amazing มากๆ แต่มีคำถาม
ค่ะ
อินเดียนี่เป็นต้นกำเนิดของวิชาคณิตศาสตร์เยอะแยะมากมายไปหมดเลย เต็มไปหมดเลยนะฮะที่เราคิดคิดกันเนี่ยพีชคณิตตรีโกณอะไรพวกนี้นะมาจากอินเดียหมดเลย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นคำถามก็เลยบอกว่ามันมีอยู่ใน
ค่ะ
choice สี่ choice นี้อะไรที่ไม่ได้เริ่มต้นคิดหรือประดิษฐ์จากอินเดียนะครับอันที่หนึ่ง
งั้นก็ตัดตรีโกณไปเลยสิคะ
อ่ะอันที่หนึ่งเลขศูนย์นะอันที่สองเครื่องคิดเลข
ค่ะ
อันที่สามไม้บรรทัด อันที่สี่ตรีโกณตัดตรีโกณไปเพราะว่าคนไทยมาเยอะเหลือเกินอ่าไม่ได้ไม่ได้
<laughs> ส่งใหม่ส่งใหม่ทันนะคะ
ส่งใหม่ส่งใหม่ เลขศูนย์เครื่องคิดเลขหรือไม้บรรทัดนะครับแล้วตรีโกณถ้าใครยังคิดว่าจะทายเชิญทายได้ แต่ผมเฉลยไปหนึ่งคำตอบแล้วเผลอเฉลยไปเอง
ค่ะโอ้โหช่วยได้เยอะ
ค่ะ
นะครับ
มากๆเลยค่ะ
นะครับรางวัลนี้ก็เป็นกระเป๋านี้จากตูจิงเยี่ยนนะครับเป็นกระเป๋ามีแพนด้าน่ารักสี่อันนะครับมีสองสีบอกมาด้วยก็ดีนะครับอันนึงเป็นแพนด้าเล่นโคลนเลยเลอะไปหน่อย
ค่ะ ค่ะ
แต่ดีนะไปใช้แล้วจะไม่สกปรกนะ
อ่
ค่ะ
ครับ
า อัน
ไม่ดำไป
ส่งมา
นี้ดีนะคะเหมือนได้สองสี
กว่านี้
ตอนแรกก็เป็นแพนด้าธรรมดา ใช้ไปเรื่อยๆ ก็จะเล่นโคลนเอง
ไปเล่นโคลน
เอส เอ็ม เอส ที่เบอร์อะไรครับ
สี่แปดสามแปดเก้าเก้าศูนย์ค่ะ
ครับส่วนคำถามจากทางบ้าน
ค่ะ ค่ะ วันนี้ก็มีคำถามจากทางบ้านนะคะถามว่าถ้าเกิดว่าไปที่
ครับ
Malaysia อะไรเป็นสิ่งที่ควรรู้บ้าง อะไรเป็นข้อห้ามบ้างค่ะ
นี่จากคำถามจากคุณเอผ่านแฟนเพจนะครับเกษมสันต์
ค่ะ
AEC ตรงนั้นนะครับก็ Malaysia ก็เป็นประเทศเพื่อนบ้านเราที่มีคนนับถือศาสนาอิสลามเยอะเป็นคนมุสลิมเยอะเขาเคร่งเฉยๆครับคือถ้าถ้าหน้าตาอย่างพวกเราตีตีมวยมวยเนี่ยไปก็ไม่ไม่มีปัญหาก็ไปได้แต่ถ้าเกิดหน้าตาเข้มๆออกแบบเป็นคนไทยที่ผิวคล้ำๆออกแนวมุสลิมหน่อยก็อาจจะโดนตรวจเยอะหน่อยเช่นถ้าไปทานอาหารจีนร้านจีนก็ถามว่าคุณเป็นคนมุสลิมทำไมมาทานอาหารจีนหรือจะไปซื้อเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์เขาจะขอตรวจบัตรก็แค่นั้นเองครับที่จะต่างไปจากบ้านเรานะครับนอกนั้นก็จะสบายๆเหมือนบ้านเราครับ
อืม อืม ค่ะ
นะครับอันนั้นก็เดี๋ยวจะส่งหนังสือนี่จะแจกหนังสือให้กับคุณเอนะครับ
นี่ นี่
ค่ะ
ท่านที่ถามมาตอนนี้มาร่วมสนุกกับเราได้นะครับถามคำถามมาในแฟนเพจใน
หนังสือของอาจารย์
Official Line ได้ตลอดเลยนะครับจะแจกหนังสือเล่มนี้ไปเอาละไปที่อินเดียกันดีกว่านะครับมีเวลาไม่เยอะเท่าไหร่อินเดียนี่เป็นประเทศที่มีพื้นที่ใหญ่กว่าประเทศไทยเยอะ
ค่ะ
ค่ะ
เด็กๆคุณนิพจำได้ไหมประเทศไทยพื้นที่เท่าไหร่
โอ้โห ตอนเด็กเรียนเก่งค่ะห้าแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน
ฮะเท่า
ตารางกิโลเมตรค่ะ
แม่ อินเดียเนี่ยสามล้านสามแสนตารางกิโลเมตร
ใช่ได้ ค่ะโอ้โห
สามล้านสามแสนตารางกิโลเมตรนะอินเดียอยู่ตรงนี้นะครับเนี่ยใหญ่กว่าประเทศไทยมหาศาลเกือบเกือบเจ็ดเท่านะครับใหญ่มากแล้วไม่น่าเชื่อนะครับตรงนี้ร้อยกว่าล้านปีที่แล้วอินเดียเป็นเกาะนะ เออแล้วมันเกิดเกิดการเคลื่อนตัวครั้งใหญ่เลยเข้ามาชิดกับแผ่นดินเลยกลายเป็นไปเป็นทวีปเดียวกับเราขึ้นมาไม่งั้นแต่ก่อนเป็นเกาะนะครับหนึ่งร้อยล้านปีประเทศที่ใหญ่สุดในโลกนี่คือรัสเซียนะฮะ
ค่ะ
ค่ะ
สิบเจ็ดล้านตารางกิโลเมตรอินเดียนี้อยู่ที่เจ็ดนะครับแต่ว่าในแง่ของคนแล้วอินเดียไม่แพ้ใครเลยอินเดียได้ที่สองของโลกนะครับไปดูกันครับอินเดียตอนนี้มีคนประมาณเกือบเกือบ
ค่ะ
หนึ่งพันสามร้อย ล้านคนนะครับจีน หนึ่งพันสามร้อย ล้านเศษเศษคน
Is secured is round the clock.
เยอะมากๆอินเดียแต่ละปีเนี่ย
And fulfill the needs
ว่ากันว่าคนอินเดียเกิดปีละ
poor and
มากกว่าประชากรออสเตรเลียทั้งประเทศ ออสเตรเลียทั้งประเทศเนี่ยมีอยู่ ยี่สิบสาม ล้านคนอินเดียเกิดเกินนะครับ
เกิด ค่ะ
และอีก หกเจ็ด ปีข้างหน้าอินเดียจะกลายเป็นประเทศที่มีประชากรมากที่สุดในโลก
อ๋อ
แซงแซงประเทศจีนตอนนี้อัตราการการเกิดของอินเดียเยอะมากนะครับ
เพราะจีนเขาควบคุมอยู่
จีนก็ควบคุมนะฮะใช้นโยบายลูกคนเดียวเพราะฉะนั้นคนจีนจะน้อยลงนะครับแล้วก็คนอินเดียจะเยอะขึ้นจะไปแซงอีก หกเจ็ด ปีเนี่ยจะแซงครับ
อืม
แล้วก็ประมาณปี สองพันห้าร้อยเก้าสิบสาม ในคนอินเดียจะมีประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ล้านคน มหาศาลเลยนะครับนี่คือคนอินเดียนะครับเยอะแยะมากมายมหาศาลคนที่เยอะขนาดนี้ก็เลยทำให้อินเดียกลายเป็นประเทศประชาธิปไตยอันนี้พูดถึงศาสนาก่อนก็ได้นะครับมีศาสนาเป็นต้นกำเนิดศาสนาอะไรต่างๆมากมายศาสนาฮินดูพุทธนะฮะเซนซิกนี่ก็เริ่มต้นที่อินเดียทั้งสิ้นนะครับแล้วก็ถ้าพูดถึงฮินดูเนี่ยก็ต้องบอกว่าคนฮินดูเนี่ยที่นับถือศาสนาฮินดูเนี่ยมีในอินเดียมากที่สุดในโลก
ค่ะ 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 อืม
ค่ะ
นะครับคือประมาณ หนึ่งพัน เกือบเกือบห้าสิบล้านคน
ค่ะ
นะครับฮินดู อิสลามก็เยอะนะอิสลามเห็นนึกเนี่ยเนี่ยดูมัสยิดเขาจะมามัสยิดดูคนเยอะมากมายมหาศาลมีคนที่เป็นนับถือศาสนาอิสลามหรือคนมุสลิมเนี่ยเป็นที่สองของโลกนะครับมีประมาณหนึ่งร้อยเก้าสิบล้านคน
อืม โอ้ ก็เยอะมาก
หนึ่งร้อยเก้าสิบล้านคนรองจาก Indonesia Indonesia นี้สองร้อยยี่สิบล้านคน
ค่ะ
Indonesia ถือว่าเป็นประเทศที่มีมุสลิมเยอะสุดแต่มัสยิดจำนวนมัสยิดคุณอิคุณเซนนึกไหมจะมีสักเท่าไหร่ในอินเดียสามแสนมัสยิด
โอ้โฮ
<laughs> เยอะที่สุดในโลก
ก็รองรับ
เป็นเจ้าของสถิติเยอะที่สุดในโลกนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
อพอพูดถึงคนเยอะก็ไปถึงประชาธิปไตยดูซิมีภาพไหมเป็นประเทศประชาธิปไตยที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกนะอินเดียในการหาเสียงจะคึกคักมาก
The celebrations continue. Party workers gather at the B J P's headquarters in New Delhi.
นะครับคน หนึ่ง พันสามร้อย ล้านคนเนี่ยมีสิทธิ์เลือกตั้ง ประมาณแปด
The sweeping victory at the polls has stunned this nation.
ร้อย ยี่สิบล้านคน
ค่ะ
การหาเสียงแต่ละครั้งนี่สนุกสนานมากนะ
Newspapers are describing this event as momentous.
ครับมีความ คึกคักมาก
Many are just coming to terms with the enormity of this historic moment in Indian politics.
นะครับ และด้วยอย่างเงี้ย เชื่อไหมหน่วยเลือก ตั้งเนี่ยมีโอ้โห ไม่รู้กี่ประมาณเกือบเกือบหนึ่งล้านหน่วยเลือกตั้งอ่ะนะฮะแล้วอินเดียมีกฎหมายเลือกตั้ง สนุกดีฮะ
The numbers we achieved in
ค่ะ
คนที่มีสิทธิ์เลือกตั้งเนี่ยต้อง
this election were expected. I was sure.
เดินหมายว่าจะไป เลือกตั้งต้องเดิน
It is down to the Modi wave.
ทางภายในระยะทางไม่เกินสองกิโลเมตร
อื
I think
ม
ตรงไหนมีคนมีสิทธิ์เลือกตั้งรัฐบาลต้อง
corruption is the first priority.
ไปสร้างหน่วยเลือกตั้งให้
If you tackle corruption, then inflation
อ๋อ
มีบางหน่วยนะครับท่านผู้ชมครับ
will come down automatically and make life easier for everyone.
มีคนเลือกตั้งคนเดียวเพราะคนนี้เขาอยู่ในป่า
อ้อ
แล้วเขามีสิทธิ์เลือกตั้งแล้ว
ค่ะ
Modi left his home state of Gujarat for Delhi on
ก็อยู่ไกล จากผู้คนรัฐบาล ต้องไปสร้างหน่วยเลือกตั้งไว้ในป่าเพื่อคน
ไปสร้างให้เขา
Saturday to claim his
คนนี้คนเดียว
อ
prize, the Prime
นะครับก็บาง
ื ม
Minister's Office of India.
หน่วยก็จะมีไม่กี่คนเพราะว่า ใช้หลักสอง
The journey from the airport to eleven Ashoka
สอง ล้านเอ้ยสองกิโลเมตร
ค่ะ
Road, where the B J P headquarters is,
นะครับอันนั้นก็เป็นคนภาษา
was a
คนอินเดียเนี่ยมีชนเผ่าทั้งหมดเจ็ดร้อยกว่าชนเผ่านะฮะในสามสิบรัฐเพราะฉะนั้นภาษาพูดกี่ภาษาดีในประเทศหนึ่ง
เยอะอะค่ะ <chuckles>
คำว่าภาษาพูดคือพูดกันไม่รู้เรื่องไม่ใช่แบบกรุงเทพกับภาคเหนือนะพูด
ค่ะ ๆ
เจ็ดร้อยแปดสิบภาษา
เป็น
โอ้โฮ
เจ็ดร้อยแปด
เมื่อกี้จะบอกว่าเป็นสิบ
เจ็ดร้อยแปดสิบภาษาภาษาเขียนนี่แปดสิบหกภาษานะฮะอินเดียนะครับ
เป็นร้อย ค่ะ
ส่วนภาษาราชการที่กำหนดไว้ในรัฐธรรมนูญของอินเดียเนี่ยมีทั้งหมดยี่สิบสามภาษา
ค่ะ ดูชีวิตเขาเกี่ยวพันกับตัวเลขอะไร
ม
อ่า
เต็มไป
าก
คือเป็นเจ้าของเยอะหมดแล้วพูดถึงภาษาภาษาอังกฤษนี่เป็นประเทศที่มีคนพูดภาษาอังกฤษเยอะเป็นที่สองของโลกนะครับอินเดียเนี่ย
หมดเลย
ค่ะ
หนึ่งร้อยยี่สิบห้าล้านคนอเมริกาสองร้อยเก้าสิบเก้าล้านคน
อ๋อ
ต้นกำเนิดอ่าไปดูนี่นี่เป็นเป็นวัดที่มีรูปภาพเกี่ยวกับคณิตศาสตร์
ค่ะ
พวกแคลคูลัสพวกตรีโกณ
อื้อฮือ
นะครับเนี่ยเป็นต้นกำเนิดอินเดียเป็นต้นกำเนิดตรงนี้เลยนะครับอันนี้วัดเดี๋ยวมันจะมีรูปว่าคำนวณเกิดขึ้นมาได้อย่างไรแล้วไม่ได้เฉพาะคณิตศาสตร์นะการแพทย์ศัลยกรรมพลาสติกผ่าตัดสมองผ่าตัดต้อกระจกผ่าคลอด
อ้อ
ผ่าตัดนิ้วทั้งหลายนี้เริ่มต้นจากอินเดียทั้งสิ้น
ค่ะ
อืม
นะฮะยาสลบก็เริ่มต้นจากอินเดียพวกกายวิภาคสรีรวิทยาพัน
ค่ะ
Always been a significant part of Buddhist monastic tradition.
พันธุกรรมทั้ง หลายเนี่ย เริ่มจากอินเดียทั้งสิ้น
They consist of a broad system
นะกระทั่ง เรื่องง่ายๆอย่างแชมพูแชมพูก็ต้นคิดมาจากอินเดียนะ
theories and
อ้อ
แต่ไปเริ่ม ประดิษฐ์ที่อังกฤษนะ
physical body is seen in
ค่ะ
แชมพูนี่มาจากภาษาสันสกฤตว่านวดชัมพาแปลว่านวดนะแชมพู
terms of the three doshas, sometimes mistranslated as humors,
ค่ะ
เนี่ย
ค่ะ
นะครับกระทั่งไอ้พวกพอพูดตรงนี้พวก navigation ทั้งหลายก็จะมาจากอินเดียเครื่องนำทาง จี พี เอส อะไรก็
which is a Western concept,
ต้นคิดมาจาก อินเดียทั้งสิ้นนะครับ
โอ้โฮไม่น่าเชื่อเลย
แล้วก็หลายๆหลายๆอย่างที่เป็น
is Ayurveda's most famous surgeon.
เกมสนุกๆ ของเราเนาะหมากรุก
Sushruta believed in the
ค่ะ
ที่อินเดีย คิด
efficacy of blood
อ๋อ
นะครับกระดุมกระทั่งกระดุมที่เราตัดกันก็อินเดียคิด
อ๋อ
ค่ะ
ค่ะ
โยคะ เกมเด็กๆที่เล่นที่ฮิตที่สุดในโลกฮะเกมไอ้ไอ้งูไต่บันไดบันไดงูอ่ะ
ค่ะ
ก็คิดจากอินเดีย
ก็อินเดีย
อ่านะครับหนังครับหนังหนังคนคนไทยจะรู้จักฮอลลีวูดฮอลลีวูดเนี่ยสร้างหนังปีละประมาณห้าร้อยเรื่องสหรัฐเนี่ยนะครับ
ค่ะ
นี่บอลลีวูดบอลลีวูดนี่สร้างหนังปีละประมาณ
บอลิวูด
หนึ่งพันห้าร้อย เรื่อง
โอ้โฮ เยอะกว่า สาม เท่า
<laughs> เยอะที่สุดในโลกละเยอะที่สุดในโลกจริงๆคือมุมไบนะแต่มุมไบเนี่ยชื่อเดิมชื่อบอมเบย์ก็เลย
ค่ะ
ค่ะ
กลายเป็นบอลลีวูดนะครับ
อ๋
อา
ก็ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย
อ
เรื่องประเทศที่สองที่สร้างหนังไม่ใช่อเมริกานะเป็นไนจีเรีย
อืม
อา
ต่อจากไนจีเรียเป็นจีน
อ๋อ
สหรัฐนี่สร้างเป็นที่สี่นะแต่ว่ามูลค่าเขาเยอะประมาณสี่แสนล้านบาทของอินเดียมูลค่าหนังนี่ประมาณ
ค่ะ
หกหมื่น ล้านบาทเท่านั้นเองแต่ว่าสร้างปีหนึ่งมากกว่าประมาณมากกว่า
ค่ะ
หนึ่งพันหนึ่งร้อย ล้าน หนึ่งพันหนึ่งร้อย เรื่องขึ้นไป
อืมนักแสดงไทยก็ไป
นะครับมหาศาล ใช่หนังสือพิมพ์หนังสือพิมพ์มีอยู่ทั้งหมดหนังสือพิมพ์ทั้งรายวันรายสัปดาห์มีทั้งหมดสักกี่เล่มดิคุณ
กันพอสมควร
เซน
Sealdah railway station, where newspaper vendors and agents
ค่ะโอ้โฮ ตัวเลข อีกแล้วเหรอคะ
แปดหมื่นสองพันเล่ม
ถ้าเซนทายถูกเซนจะได้กระเป๋าไหมคะ
อ๋อ
แปดหมื่นสองพันเล่ม
แปดหมื่น นี่ถ้ามานั่งอ่านข่าว
โอ้โฮ
trucks and
อย่างพวกเรานี่ไม่ไหวนะ
ใช่แล้วมีก็ภาษาก็เยอะแยะมากมายแปดหมื่นสองพันฉบับ
ค่ะ
นะฮะ
smaller towns
ค่ะ
อยู่มากมายมหาศาลนะครับเอาละครับอันนี้เป็นเบื้องต้นที่ให้
and villages nearby. Historically, Calcutta has been an important center for the newspaper industry as a city of learning and potential.
เห็นความยิ่งใหญ่จากนี้ไป อินเดียจะเป็น ผู้นำคนหนึ่งของ เอเชียเลยนะครับก็เศรษฐกิจเติบโตดีมากเรามาเล่าให้รู้จักวันหลังจะมีข้อมูล Amazing มาเล่าให้ฟังอีกนะครับวันนี้เฉลยก่อน
ค่ะ
สุดยอด
สำหรับสิ่งที่อินเดียไม่ได้คิดเลขศูนย์อินเดียเป็นคนเจออ
เออ
อานึกว่าคำตอบ
่า ไม้บรรทัดไม้บรรทัดอินเดียเป็นคนประดิษฐ์ขึ้นมาเพราะฉะนั้นเครื่องคิดเลขต่างหากที่อินเดียไม่
ค่ะ
อ๋อ
ได้ คิดขึ้นมาเป็นชาวฝรั่งเศสคิด
อ๋อ
นะชาวฝรั่งเศสเพราะฉะนั้นท่านที่ตอบเครื่องคิดเลขมาส่วนใหญ่จะตอบผิดผมเห็นแล้วล่ะนะฮะ
ใช่เซนกับพีฟก็
เครื่องคิดเลขน้อย
ก็จะได้
ตอบผิด
มาก
นะครับเขาคิดว่าเกี่ยวกับเลข
<chuckles> ค่ะ
ค่ะ
เขาคิดในใจเขาคิดในใจเอาเลขสิบสามหลักคูณกันในใจคนอินเดียทำได้มาแล้วเร็วกว่าเครื่องคิดเลขเยอะแยะ
อื ม
นะครับ
สุดยอดเลย
นั่นคำตอบคือเครื่องคิดเลขครับ
ค่ะ
ค่ะแสดงความยินดีกับทุกท่านด้วยนะคะเดี๋ยววันนี้เราจะลากันไปพร้อมกับภาพของการสมรสหมู่ที่เกาหลีใต้นะคะ
อ่ายินดีด้วย ค่ะ
คู่รัก สามพัน คู่จาก หกสิบสอง ประเทศไปร่วมงานนี้ค่ะ วันนี้ลากันไปก่อนพบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย